กราบเรียนคณาจารย์ทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวพรรณพร ศรีพิพัฒน์ปกรณ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวปวรัตน์ แซ่แพร วันนี้เราทั้งสองคนเป็นตัวแทนจากคณะวิทยาการจัดการชั้นปีที่ 1 ค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นผู้ดำเนินรายการพิธีการไหว้ครูประจำปี 2564 ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านจะได้แสดงความเคารพรักและสำนึกในพระคุณของครูค่ะ
ไหว้ครูนี้นะคะ ก็เป็นประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานเลยค่ะ ในประเทศไทยถือว่าการศึกษาใด ๆ นั้นจะต้องเริ่มจากการไหว้ครูก่อน เพราะศิษย์ที่ดีควรที่จะมีความเคารพให้กับครูผู้ให้ความรู้ การศึกษาจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
นี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เราสองคนขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีการไหว้ครูประจำปี 2564 ค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ ดร.ศิโรจน์ ผลพันธิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ท่านประธานในพิธีขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญนางสาวภัทรรักษ์ภูมิพัฒน์ตัวแทนคณะวิทยาการจัดการชั้นปีที่ 1 กล่าวนำบทไหว้ครู และขอทุกท่านร่วมกล่าวบทไหว้ครูพร้อมกันค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนคณะวิทยาการจัดการ นายวุฒิพงษ์อุปละ และนางสาวภัทรรักษ์ภูลพิพัฒน์ขึ้นมอบพานไหว้ครูค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมอบพวงมาลัยแด่อาจารย์ เพื่อแสดงความกตัญญูค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ ดร.ศิโรจน์ ผลพันธิน ขึ้นให้โอวาทแก่นักศึกษาทุกคน เนื่องในพิธีไหว้ครูประจำปี 2564 ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณ รองศาสตราจารย์ ดร.ศิโรจน์ พลพันธินเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้ขึ้นโอวาทแก่นักศึกษา ลำดับต่อไปขอเชิญ อาจารย์อนงค์นาถ ธนัญชัย ขึ้นให้โอวาทแก่นักศึกษาทุกคน
ขอบคุณอาจารย์อนงค์นาถ ธนันชัย ที่ขึ้นให้โอวาทแก่นักศึกษาค่ะ ก่อนจบพิธีในวันนี้ ดิฉันขอเชิญนักศึกษาทุกคนร่วมกันร้องเพลงพระคุณที่ 3 ให้กับอาจารย์ทุกท่านค่ะ
พิธีการไหว้ครูในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ
ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมแสดงความเคารพรักต่ออาจารย์ของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ